สวัสดีครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมาก ๆ ในแวดวงโลจิสติกส์ของภูมิภาคเรานะครับ โดยเฉพาะที่สปปลาวมีการเปิดตัวผู้เล่นรายใหญ่รายใหม่เข้ามา น่าจับตามากครับ
ค่ะ เห็นข่าวเหมือนกันค่ะ น่าสนใจจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้แหละครับ เรื่องการเปิดตัวแบรนด์ Unitel Logistics คือโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันนะครับ ระหว่าง Star Telecom หรือ Unitel ที่เรารู้จักกันดี
อ๋อ Unitel นี่คือเจ้าใหญ่ในลาวเรื่องมือถือใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ผู้ให้บริการโทรคมนาคมรายใหญ่เลย แล้วก็มาร่วมกับ Viettel Post
Viettel Post นี่ก็คือบริษัทลูกของ Viettel Group จากเวียดนาม กลุ่มทุนใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ถูกต้องครับ มาจับมือกันและตัวเลขลงทุนนี่คาดการณ์กันไว้สูงมากนะครับ ถึง 600 ล้านเหรียญสหรัฐ
โห 600 ล้านเหรียญเยอะมากจริง ๆ ค่ะ
เยอะมากครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็มาจากพวกรายงานข่าวประกาศต่างๆ ที่ออกมานะครับ เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นว่า เอ๊ะการลงทุนครั้งนี้มันสำคัญยังไง ทั้งกับลาวเองกับความสัมพันธ์เวียดนามลาว แล้วก็ภาพรวมโลจิสติกในภูมิภาคเราด้วย เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า เริ่มกันที่งานเปิดตัวก่อนเลยไหมครับ ที่นครหลวงเวียงจันทร์วันที่ 15 ตุลา 2025 ที่ผ่านมา
ค่ะ ได้เลยค่ะ เห็นว่าจัดตรงกับวันครบรอบ 16 ปีของ Unitel ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บรรยากาศงานนี้ดูยิ่งใหญ่มากนะครับ สะท้อนเลยว่าโครงการนี้ไม่ธรรมดาแน่ ๆ เพราะว่ามีบุคคลสำคัญระดับสูงมากๆ จากทั้งสองประเทศไปร่วมงานกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ดิฉันเห็นรายชื่อแล้วก็โอ้โห จริง ๆ ค่ะ มีทั้งรัฐมนตรีกลาโหมเวียดนามพลเอกฟานวันซาง แล้วก็รัฐมนตรีป้องกันประเทศของลาวพลเอกคำเลียงอุทะไกสอน
ครับผม มีท่านบอเวนคำวงดารารัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีลาวด้วย และก็ทูตเวียดนามประจำลาวท่านเหงียนมินเติม คือการที่ผู้ใหญ่ระดับนี้โดยเฉพาะจากกระทรวงกลาโหมมาเองเนี่ย มันดูไม่เหมือนงานเปิดบริษัทโลจิสติกส์ทั่วไปเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การที่รัฐมนตรีกลาโหมของทั้งสองประเทศมาร่วมงานเนี่ย เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ว่าโครงการนี้มันมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่พลโทไซใจกรรมสิทธิ์ท่านเป็นรมชป้องกันประเทศลาวได้พูดในงานด้วยนะคะ
อ๋อ ท่านพูดว่ายังไงบ้างครับ
ท่านบอกว่าโครงการ Unitel Logistics เนี่ยสะท้อนวิสัยทัศน์ระยะยาวของกระทรวงกลาโหมทั้งสองประเทศเลย คือต้องการสร้างโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่มันปลอดภัย ทันสมัย ไม่ใช่แค่ใช้ในเชิงพาณิชย์นะ แต่เพื่อสนับสนุนภารกิจป้องกันประเทศ ความมั่นคง แล้วก็เดินคู่ไปกับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
โห ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่บริษัทขนส่งธรรมดาจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ท่านมองว่านี่เป็นสัญลักษณ์ใหม่เลยนะคะ ของความร่วมมือที่ทันสมัย มั่นคง มีประสิทธิภาพ ระหว่างสองกระทรวงกลาโหม แล้วก็เป็นต้นแบบความร่วมมือเศรษฐกิจ ป้องกันประเทศในยุคดิจิทัลเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องสเกลการลงทุนกับวิสัยทัศน์กันบ้าง ตัวเลข 600 ล้านเหรียญนี่ โอ้โห ใหญ่มากสำหรับเศรษฐกิจลาวเลยนะครับ เขาตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ กับเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้
เป้าหมายหลักที่ประกาศก็คือจะเป็นบริษัทขนส่งชั้นนำในลาวให้ได้ค่ะ แต่เม็ดเงิน 600 ล้านเหรียญนี่ มันสะท้อนว่าเขามองไปไกลกว่านั้นนะ คือตัวเลขนี้มันใหญ่มากจริง ๆ อาจจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงพอสมควรของ GDP ลาวเลยนะคะ แสดงว่าเขาเชื่อมั่นมาก ๆ ในศักยภาพตลาดโลจิสติกของลาว
ครับผม แล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจที่เขาคาดหวังไว้ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
เขาประเมินกันว่าจะช่วยให้ลาวประหยัดค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกได้เยอะเลยนะคะ ทั้งขนส่ง ทั้งคลังสินค้า อาจจะหลายร้อยล้านเหรียญต่อปีเลย แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือเรื่องการสร้างงานค่ะ คาดว่าจะสร้างงานให้คนลาวได้มากกว่า 30,000 ตำแหน่งเลยนะคะ
30,000 ตำแหน่ง โอ้โห ตัวเลขสูงมากนะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่ทะเยอทะยานมากเลย
ใช่ค่ะ สูงมากจริง ๆ ถ้าทำได้จริงนี่จะส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจฐานรากได้เยอะเลยค่ะ
การจะไปถึงจุดนั้นได้ คงต้องมีปัจจัยอื่นมาหนุนด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่แค่สร้างคลังสินค้ากับเครือข่ายอย่างเดียว
แน่นอนค่ะ การสร้างงานเยอะขนาดนั้น มันต้องอาศัยการเติบโตของเศรษฐกิจโดยรวมด้วย ซึ่งโครงการนี้ก็เข้าไปช่วยกระตุ้นส่วนนั้นล่ะค่ะ ทั้งภาคการผลิต การค้า อีคอมเมิร์ซต่างๆ ที่มันจะโตตามโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์ที่ดีขึ้น แล้วก็ต้องมีการพัฒนาทักษะแรงงานให้ทันกับโลจิสติกส์สมัยใหม่ด้วยค่ะ
ครับ แล้วสำหรับ Viettel เองล่ะครับ การลงทุนครั้งนี้มีความหมายยังไง
สำหรับ Viettel อันนี้ก็เป็นการเดิมพันครั้งสำคัญเหมือนกันค่ะ ในการขยายธุรกิจออกมานอกเหนือจากโทรคมนาคมที่เป็นธุรกิจหลักของ Unitel เดิม เขามองว่าโลจิสติกส์เนี่ยแหละ คือเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตตัวใหม่เลย คาดกันว่าจะทำให้ Unitel โตได้ถึง 22%ในช่วงปี 2026 ถึง 2030 เลยนะคะ ตัวเลขนี้สูงมากค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงมองว่าตลาดโลจิสติกส์ในลาวเป็นโอกาสใหญ่ขนาดนั้นครับ ศักยภาพมันอยู่ตรงไหน
คือปัจจุบันตลาดโลจิสติกส์ลาวเนี่ยมูลค่าก็เกือบเกือบพันล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะคะ แล้วก็โตเฉลี่ยปีละประมาณ 10%ซึ่งถือว่าดีมาก
อ๋อ โตเร็วเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ประกอบกับที่ตั้งของลาวเองที่เป็นเหมือนศูนย์กลางเชื่อมต่อทางบกในอนุภูมิภาค แล้วก็มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะรถไฟลาวจีน แล้วก็แผนจะเชื่อมกับรถไฟลาวไทยอีกทำให้ลาวมีศักยภาพที่จะเป็น land linked hub สำคัญได้เลยค่ะ การที่ Unitel Logistics เข้ามาลงทุนใหญ่ตอนนี้ ก็คือมองเห็นโอกาสระยะยาวชัดเจน
เข้าใจเลยครับ ทีนี้เพื่อจะรองรับวิสัยทัศน์ใหญ่ขนาดเนี้ยโครงสร้างพื้นฐานที่วางแผนไว้ก็ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเขาวางแผนจะสร้างอะไรบ้าง
ค่ะ จากข้อมูลที่ออกมานะคะ เขามีแผนจะสร้างศูนย์กระจายสินค้าขนาดใหญ่มาก ๆ ที่เรียกว่า Mega Hub ถึง 3 แห่งเลย กระจายตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างที่แขวงอุดมไซทางเหนือ อันนี้น่าจะเน้นเชื่อมกับจีนขนาด 3 เฮกตาร์
ครับผม
แล้วก็ที่นครหลวงเวียงจันทร์ อันนี้ใหญ่สุดเลย 7.2 เฮกตาร์ เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ แล้วก็อีกที่คือแขวงสะหวันนะเขตทางใต้ ขนาด 5 เฮกตาร์ อันนี้ก็เชื่อมกับไทยเวียดนามได้
โห พื้นที่รวมกันใหญ่มากจริง ๆ ครับ
ใหญ่มากค่ะ และยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีแผนสร้างคลังสินค้าทัณฑ์บนอีก 6 แห่ง ตามด่านชายแดนสำคัญสำคัญที่ติดกับเวียดนาม ไทย แล้วก็จีนด้วยค่ะ
คลังสินค้าทัณฑ์บน อันนี้มันช่วยเรื่องอะไรนะครับ ผมไม่ค่อยแน่ใจ
อ๋อ คลังสินค้าทัณฑ์บนหรือ bonded warehouse เนี่ย มันเป็นพื้นที่พิเศษตามกฎหมายศุลกากรนะคะ เอาไว้เก็บสินค้าที่นำเข้ามา โดยที่ยังไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าทันที จนกว่าจะเอาของออกจากคลังไปใช้ในประเทศ หรือส่งต่อไปประเทศที่ 3
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนพักของไว้ก่อนได้
ใช่ค่ะ การมีคลังพวกนี้ตามชายแดนเนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องการขนส่งสินค้าผ่านแดนหรือ transit cargo ได้เยอะมาก แล้วก็การค้าชายแดนด้วย ลดขั้นตอนเอกสาร ลดภาระค่าใช้จ่ายเริ่มต้นให้ผู้ประกอบการได้ค่ะ ถือว่าสำคัญมากสำหรับโลจิสติกส์สมัยใหม่
ดีเลยครับ นอกจากฮับใหญ่ ๆ คลังสินค้าทัณฑ์บนแล้ว เครือข่ายย่อยๆล่ะครับ เขาวางไว้ครอบคลุมแค่ไหน
เขาวางแผนจะสร้างจุดบริการหรือที่เขาเรียกว่า điểm giao dịch นะคะ มากถึง 1,500 แห่งเลยนะคะ ตั้งเป้าว่าจะครอบคลุมทั้ง 18 แขวงทั่วประเทศ เข้าถึงหมู่บ้านห่างไกลด้วย
1,500 แห่ง ทั่วประเทศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะมันเชื่อมโยงกับโมเดลความร่วมมือระหว่าง Viettel Post Lao กับ Unitel ค่ะ
อ๋อ เขาแบ่งงานกันยังไงครับ
คือ Viettel Post Lao ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องขนส่งเนี่ย จะดูแลการขนส่งช่วงกลางหรือ middle mile ก็คือการขนส่งหลักๆ ระหว่างฮับหรือระหว่างเมือง ส่วน Unitel ที่เขามีเครือข่ายเดิมอยู่แล้ว แล้วก็คุ้นเคยพื้นที่ในลาวดี จะดูแลช่วงต้นทาง first mile คือไปรับของจากคนส่ง กับช่วงปลายทาง last mile คือเอาของไปส่งให้ถึงมือผู้รับ โดยใช้ประโยชน์จากเครือข่ายจุดบริการตัวแทนเดิมๆของ Unitel ที่มีอยู่แล้วเป็นหมื่นๆแห่งทั่วประเทศเลยนะคะ
โห เป็นการต่อยอดจากฐานเดิมที่ฉลาดมากเลยนะครับ เอาจุดแข็งของแต่ละฝ่ายมาใช้
ให้ขยายเครือข่ายได้เร็ว แล้วก็ครอบคลุมมาก ๆ
แล้วเรื่องรูปแบบการขนส่งล่ะครับ มีครบทุกทางไหม
ดูจากแผนแล้วก็ครบวงจรเลยค่ะ มีทั้งทางถนน วางแผนไว้ 306 เส้นทางเชื่อมระหว่างแขวงเลยนะคะ มีทางอากาศด้วย ทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ เห็นว่าร่วมมือกับเวียดนามแอร์ไลน์ด้วย
อ๋อ มีบินด้วย
ค่ะ แล้วที่สำคัญคือเชื่อมต่อกับระบบราง ทั้งรถไฟลาวจีนที่เปิดแล้ว กับรถไฟลาวไทยที่กำลังทำอยู่ คือเขามองภาพรวมการขนส่งแบบผสมผสานหรือ multimodal transport ชัดเจนมากค่ะ
ดูครบเครื่องจริง ๆ ครับ แล้วเรื่องคุณภาพบริการล่ะครับ เขาเน้นตรงไหนเป็นพิเศษไหม
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ เขาประกาศเลยว่าจะสร้างมาตรฐานระดับสากล ตั้งเป้าเรื่องอัตราการจัดส่งตรงเวลาหรือ on time delivery ไว้สูงมากนะคะ ช่วงแรกตั้งเป้าไว้ 90%แล้วในอนาคตจะทำให้ได้ถึง 98-99%เลย
โห 98-99%นี่คือเป้าหมายสูงมากเลยนะครับ ถ้าทำได้จริงนี่สุดยอดเลย
ใช่ค่ะ ถ้าทำได้จริงตามนี้ จะเป็นการยกระดับมาตรฐานบริการโลจิสติกในลาวแบบก้าวกระโดดเลย แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันได้เยอะมากค่ะ
ครับ โครงสร้างพื้นฐานพร้อม เครือข่ายพร้อม คุณภาพก็ตั้งเป้าสูง แล้วตัวบริการจริง ๆ ที่ให้ลูกค้าล่ะครับ มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ก็มีบริการที่ค่อนข้างครบวงจรนะคะ เท่าที่ดู ทั้งส่งถึงหน้าบ้าน door to door มีให้เลือกแบบด่วนแบบประหยัด
ครับ อันนี้พื้นฐานเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีบริการเสริมที่สำคัญสำคัญอย่างเก็บเงินปลายทาง COD อันนี้จำเป็นมากสำหรับ e-commerce มีประกันสินค้า มีบริการคลังสินค้าอัจฉริยะ Smart Warehouse แล้วก็มีแม้กระทั่งรับส่งเอกสารราชการด้วยค่ะ
อ๋อ มีครบเหมือนกันนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจุดที่เขาเน้นเป็นพิเศษ หรืออาจจะเป็นตัวสร้างความแตกต่างเลยคือเรื่องเทคโนโลยี ใช่ไหมครับ เห็นพูดถึง Big Data ระบบอัตโนมัติเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ที่ Viettel Logistics เขาเน้นมาก ๆ เขาเชื่อว่าตรงนี้แหละจะช่วยพลิกโฉมอุตสาหกรรมโลจิสติกของลาวให้ทัดเทียมสากลได้ การใช้ Big Data นี่ไม่ใช่แค่เก็บข้อมูลนะคะ แต่เอามาวิเคราะห์คาดการณ์ความต้องการตลาดทำให้วางแผนเส้นทางขนส่งได้มีประสิทธิภาพสูงสุด หรือ Route Optimization ลดการวิ่งรถเปล่า ประหยัดพลังงานประหยัดเวลา
อ๋อ คือใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์สูงสุดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระบบจัดการคลังสินค้าอัตโนมัติ WMS ระบบจัดการขนส่งอัตโนมัติ TMS พวกนี้จะช่วยลดความผิดพลาด เพิ่มความเร็ว แล้วก็สำคัญคือสร้างความโปร่งใส ให้ลูกค้าติดตามสถานะของสินค้าได้ตลอด การเอาเทคโนโลยีมาใช้เต็มรูปแบบแบบนี้แหละค่ะ คือความแตกต่างสำคัญจากผู้บริการรายเดิมๆ
การลงทุนด้านเทคโนโลยีขนาดนี้ต้องใช้ทั้งเงินทั้งความรู้เยอะมากนะครับ แสดงว่า Viettel Group เนี่ยเอาจริงกับตลาดนี้มาก แล้วระบบนิเวศบริการที่ครบวงจร ทั้งโลจิสติก การจัดส่งสนับสนุนอีคอมเมิร์ซเนี่ย มันจะส่งผลดีต่อภาพรวมเศรษฐกิจลาวยังไงบ้างครับ
ผลดีมีหลายด้านเลยค่ะสำหรับคนทั่วไปก็จะได้บริการขนส่งที่ดีขึ้น เร็วขึ้น น่าเชื่อถือขึ้น ในราคาที่อาจจะดีขึ้นด้วย ส่วนภาคธุรกิจ โดยเฉพาะพวก SME หรือธุรกิจ e-commerce ท้องถิ่นเนี่ยจะได้ประโยชน์มากเลยค่ะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
ลองนึกภาพนะคะ ผู้ผลิตสินค้าหัตถกรรมในหมู่บ้านไกลๆเนี่ยสามารถส่งของไปขายได้ทั่วประเทศ หรืออาจจะส่งออกไปเวียดนามไปไทยได้ง่ายขึ้น โดยต้นทุนโลจิสติกที่ถูกลง บริการมาตรฐานขึ้น มันจะช่วยเปิดโอกาสทางการตลาดมากๆ กระตุ้นการผลิตส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากได้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับ ทำให้การค้าขายมันคล่องตัวขึ้นเยอะเลย มีคำพูดของคุณเตรนจุงฮึง ที่เป็นผู้อำนวยการใหญ่ Unitel ที่น่าสนใจนะครับ เขาเน้นเลยว่าโลจิสติกนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ลาวกับเวียดนามบรรลุเป้าหมายการค้าทวิภาคี 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐได้เลย
อ๋อค่ะค่ะ เป้าหมายการค้า 5,000 ล้านเหรียญนี้ก็สูงมากนะคะ
ใช่ครับ เขาอธิบายว่าโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกที่ดีเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ลดต้นทุน ลดเวลาขนส่งสินค้าระหว่าง 2 ประเทศได้เยอะ พอเครือข่าย Unitel Logistics มันเชื่อมกันหมดของจากเวียดนามก็เข้าลาวง่ายขึ้น ของจากลาวก็ส่งไปเวียดนาม หรือส่งออกทะเลผ่านท่าเรือเวียดนามได้สะดวกขึ้นมาก
ประเด็นเรื่องเชื่อมกับท่าเรือเวียดนามนี่สำคัญมากเลยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ การลงทุนใน Unitel Logistics เนี่ย มันไม่ใช่แค่การขยายธุรกิจของ Unitel เฉยๆนะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่าของ Viettel Group ที่เขาเรียกว่า Vươn xa toàn cầu หรือ Go Global นะคะ
อ๋อ ยุทธศาสตร์ Go Global ของเวียเทล
ใช่ค่ะ คือเขาต้องการขยายอาณาจักรธุรกิจให้มันหลากหลาย ครอบคลุมทั่วโลก ในเชิงยุทธศาสตร์แล้ว การลงทุนครั้งนี้มันสำคัญหลายมิติเลย ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งความมั่นคง อย่างที่บอกว่ามันช่วยเรื่องการค้า แต่การที่มันเชื่อมสปปลาว ซึ่งเป็นประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเลหรือ landlocked country เนี่ย ให้เข้ากับท่าเรือน้ำลึกสำคัญสำคัญของเวียดนามได้อย่างวุงอาง ดานัง กวางนิน อันนี้มีความหมายมาก
ใช่เลยครับ การเข้าถึงทะเลนี่สำคัญมากสำหรับลาว
สำคัญมากค่ะ โดยเฉพาะท่าเรือหวุงอ่างหมายเลข 3 ที่เวียดเทลเขามีส่วนร่วมพัฒนาด้วย แล้วก็จะเปิดปลายปี 2025 นี้พอดี มันจะเป็นเหมือนประตูสู่ทะเลที่สำคัญมาก ๆ ให้กับสินค้าลาวเลย ลดการพึ่งพิงเส้นทางอื่นได้เยอะ
ครับผม
นอกจากนั้นมันก็ยังช่วยส่งเสริมการค้าตามแนวระเบียงเศรษฐกิจต่าง ๆ ที่ผ่านลาวด้วย อย่าง East West Economic Corridor หรือการเชื่อมกับจีนผ่านรถไฟ ส่วนในมิติความมั่นคง ระบบโลจิสติกดิจิทัลที่มันทันสมัยเชื่อมโยงกันดี มันก็จะช่วยเรื่องการบริหารจัดการควบคุมความปลอดภัยของการค้าชายแดนได้ดีขึ้นค่ะ
โห ฟังดูแล้วมันมีนัยยะที่กว้างกว่าแค่เรื่องธุรกิจจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เลยนำไปสู่คำถามว่าโครงการนี้มันเป็นมากกว่าแค่ธุรกิจได้ยังไง คำตอบก็คือ Unitel Logistics เขากำลังวางตัวเองให้เป็นเหมือนข้อต่อ หรือ node สำคัญเลยนะ ในโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์และการค้าของอนุภูมิภาคอินโดจีนเลย ไม่ใช่แค่ลาวเวียดนาม แต่เชื่อมต่อไปไทย จีน อาเซียนอื่น ๆ ด้วย มันเลยเป็นการลงทุนที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างเวียดนามกับลาวในยุคใหม่อย่างชัดเจนว่าค่ะ
สรุปแล้วนะครับ การเปิดตัว Unitel Logistics ครั้งนี้เนี่ย ถือเป็นก้าวสำคัญมาก ๆสำหรับสปปลาวเลยก็ว่าได้ ทั้งเม็ดเงินลงทุนมหาศาล ทั้งแผนสร้างเครือข่ายที่ครอบคลุมทั่วประเทศแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน การเอาเทคโนโลยีใหม่ ๆ มาใช้เต็มที่ แล้วก็ความมุ่งหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งมาก ๆ
ค่ะ ทั้งเรื่องพัฒนาเศรษฐกิจลาว ส่งเสริมการค้า กระชับความสัมพันธ์เวียดนามลาว
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับภาพรวมล่ะครับ ก็แน่นอนว่ามันเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ที่จะเข้ามาปฏิวัติวงการโลจิสติกส์ในลาว แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วอาจจะต้องมองให้ไกลกว่าแค่ผลกระทบในลาวอย่างเดียวด้วยซ้ำนะคะ ขอลองทิ้งท้ายเป็นมุมมองชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันมานะคะ คือด้วยที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของลาวที่เป็นศูนย์กลาง บวกการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกครั้งใหญ่นี้ Unitel Logistics เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่game changer สำหรับเศรษฐกิจลาวเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่มันมีศักยภาพที่จะส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์การไหลเวียนของสินค้าหรือ Geography of Goods Flow ทั่วทั้งอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงเลยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ได้หรือเปล่า
โห อันนี้น่าคิดเลยครับ
ลองนึกภาพนะคะ ถ้าลาวสามารถทำหน้าที่เป็นฮับโลจิสติกภาคพื้นดิน หรือ Overland Logistic Hub ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ เชื่อมโยงการผลิต การบริโภคระหว่างจีน เวียดนาม ไทย ตลาดอาเซียนอื่น ๆ ได้แบบไร้รอยต่อมากขึ้น นี่คือภาพใหญ่ที่ Unitel Logistics กำลังพยายามสร้างอยู่ แล้วก็เป็นประเด็นที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะว่า เขาจะทำได้ตามเป้าไหม แล้วจะส่งผลต่อผู้เล่นอื่น ต่อสมดุลการค้าในภูมิภาคนี้ยังไงบ้าง
เป็นมุมมองที่ขยายภาพให้เราเห็นได้กว้างขึ้น แล้วก็น่าติดตามมาก ๆ ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องการเปิดตัว Unitel Logistics กันไปพอสมควรเลยนะครับ ทั้งเรื่องการลงทุน เครือข่าย เทคโนโลยี แล้วก็นัยยะสำคัญต่างๆ หวังว่าข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เรานำมาคุยกันวันนี้ จะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ